อหลุด <laughs> พอหลุดปุ๊บยายน้องแกก็ไม่มีอันไอโทรศัพท์อีกเครื่องนึงเนาะ หรอทำคลิปกลางวันไม่เคย ได้เลยเอาทำไมล่ะแม่ยายน้อง พ่อสาธรสวัสดีค่ะโอ้พ่อสาธรลมดีมากเลยดีใจด้วยลมมาแล้วก็พ่อสาธรก็อย่าเพิ่งไปไหนมาไหนนะอยู่ตรงนั้นแหละ เออตี 3พี่ก็นู่นละสิ วิ่งไปวิ่งมาอยู่นู่นแหละ อ๋อก็พี่นะเหรอ แต่ตอนนี้พี่ว่าจะเอา แอปตัวเคนั่นแหละแต่ไปเปิดเสียงของ น้องชบาใส่ บ้านดวงตะวันน่ะนะ ที่เสียงล้านนาน่ะนะได้ครึ่งเดียวเองมีคนมาเรียก พอคนมาเรียกปุ๊บพี่ก็ต้องออก จากห้องไปอีก ไปไปมามากลับไปกลับมา สงสัยจะไม่ได้เรื่องเลยเมื่อวานอ่ะ นั่นแหละพี่ชอบดนตรีล้านนาน่ะนะพี่ก็เอานั้น อัดตรงนั้นแหละ พี่เคยทำอยู่อัดมันก็ดีนะ คือตรงนั้นน่ะที่เราอัดตรงนั้นน่ะน้องสบาพี่ก็เปิดโทรศัพท์นี่แหละมันก็ไม่มี บ้านดวงตะวันนั่นน่ะ มันก็ไม่มี ไอ้นั่น เพราะว่าเขาน้องสบากำลังทำชั่วโมงไง เหรอ อ๋อเหรอ ถ้าทำในแคปชั่นแอปเสียงพี่จีเคยใส่ไว้จะอยู่ในแอป แคปก็มีค่ะอ๋อไม่เคยค่ะ เคยแต่เสียงธรรมชาติ แล้วก็เสียง เสียงธรรมชาติกับเสียง เสียงอะไรเนาะยายน้องตอนนั้นที่เราทำกันอะ เสียงธรรมชาตินี่แหละเสียงอบอบอบนี่แหละ นั่นแหละ แล้วก็ปล่อยไปเลยเออเออเออดีดีใช้ได้ใช้ได้ตอนนั้นนะพี่ยายน้องเนาะเอาดึงเอาหน้ามาแป๊บเดียวเอง <laughs> อีกสักแป๊บหน้าหนูหายหมด <laughs> อีกสักแป๊บหน้าหนูหายอีกสักแป๊บนึงชื่อหนูก็หายที่ไหนได้หนูดึงไม่สุด เออนั่นแหละก็จะพยายามดึงให้สุดไงพอดีเนาะก็ไม่มีโทรศัพท์ <laughs> มันนึกขึ้นได้ก็หัวเราะ ดึงอย่างไงเนาะเออก็ยอมรับเลยได้ยองเออลุงคำลาสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะลุงคำลา สวัสดีจ้าลุงคำลาจากคุณยายน้องนะคะเนาะแม่นกแลสวัสดีค่ะจากเพื่อนพลอยนะคะคุณลุงสาธรสวัสดีครับ ลุงคำลาเนาะจากพ่อสาธรเนาะชายน้อยพี่พยายามเต็มที่แล้วเดี๋ยวถ้าถามพี่พลอยก็ได้เนาะพอ ยายน้องแกโทรศัพท์อีกเครื่องนึงแกใช้ไม่ได้ไง ก็เลย <laughs> ตอนแรกก็ดีดีกันอยู่ดอกยายน้องก็อยากให้เห็นเนาะอยากเห็นทำยังไงยังไงทำตามยายน้องหมดแหละ พออันที่สองมานะสิ จ้าไม่เป็นไรแม่ติ๊จ๋าขอบคุณมากค่ะ จี้ขึ้นไม่นานนะคะ อีกกี่นาทีเนี่ยก็จะได้ อันนี้แล้วล่ะ หน่อไม้วัยรุ่นอยู่นะเดี๋ยวก็จะได้ร้องเพลงหน่อไม้วัยรุ่นนั่นแหละ <laughs> โอ้ไม่ดีหรอกอย่างเงี้ยนะขึ้นข้างบนแล้วล่ะ เพราะว่า จะนั่งอยู่ตรงนี้ไม่ไหวแล้วเนี่ยมืดตื้อๆเลยอ่ะ ขึ้นไปอยู่บน เวทีแล้วทีนี้ ต้นมะขามนี่ก็ให้โชคให้พรหน่อยเถอะ โทษไปไปมามาโทษต้นมะขามอีก ต้น ต้นนี้ก็ได้ ต้นอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนต้นกำก้อเนี่ย ถ้าคน เดี๋ยวนะ อู้ไอ้นั่นกินแล้วเนี่ย แต่ถ้าคนอีสานเขาก็จะเรียกต้น อย่างก็ฮือเดี๋ยวก่อน ใบแมงลักเนาะแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ใบแมงลักนะมันก็ต้นกำก้อนี่แหละทางภาคเหนือนะก็ใส่ แกงส้มใส่อะไรกันเนาะ เอาวางแบบนี้ใช่ไหม วางแบบนี้ใช่ไหม หน่อไม้วัยรุ่น